ดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านกอกอกผ้า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปถามพ่อดาวได้ยินว่าเราฟันได้เลขเก้าสองอยู่เราได้กลับหัวลงบ่เราสิได้บ่ไปถามเบิ่งนะครับ ว่าเพราะว่าคนหมู่นี้เป็นคนฟันคิวฟันแม่นเคยฟันคิวแต่ว่าก่อนนั่นก็มาหาอยู่ดิหังบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นอยู่เฮียนก็ได้เห็นกันก็สิได้ถามกันก็คือสิเป็นโชคลาภอยู่ แต่ว่าบ่ได้เห็นตั้งใจว่าที่มาเฮ็ดเก็บบ่เห็นก็ไปถามเพิ่นเบิ่งว่าได้ยินข่าวว่าฟันได้เลขเก้าสองแต่ตีลังกาเป็นหกสองบ่อันตีหกเก้าหกสองก็คือสิได้เต็มๆอยู่เอาตามไปฟังมากันครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เพื่อน้องใจให้ด้วยนะครับเล่าสิได้จังไหนถึงจังไหนนั่นก็ตามไปฟังไปถามพร้อมๆกับผมนะครับตามผมมานะครับเนี่ยจังหน่อยเนี่ยว่าได้นี่อันฝันได้อันเก้าสองมันบ่
เออฝันว่าพยาบาลหาซื้อเลขเก้าสองเนาะ
คือบ่บอกให้ฟังกันน่ะ
เฮ้ยเลขมันหลาย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เออมากันไว้
เก้าสองกับหกสองก็ถือตัว
เออ
เลขกันน้องกันเซกเตอร์วันคำแก้วไหมเขาไปถาม บอกนี่เก้าสองพะนะเขากันหกสองถือตรงๆเลยไหมเขาตัวเขาถือกันอยู่นี่อะไร
อ่า เออ
<laughs> กัน เอฟ ซี ท่านได้ลงทุนน้ำกันสิโชคดีอยู่
ฝันว่าพยาบาลหาซื้อเลขเก้าสอง
โอ้ยมันก็ซ้ำถือคือบ่บอกให้ฟังกันนะมาหาอยู่นี่ยังไม่เห็น
ว่ามันสิบ่แม่นเนาะ
โอ้ยมันก็ซ้ำถือตัวเนาะเก้าสองออกหกสองแม่เนาะมันเป็นตัวกันนี่นั่นคือกันกับบันเซกเตอร์วันข้ามแก้วนี่นี่
มามาได้เก้าสามนี่แหล้วมาซื้อแต่เก้าสามมากันไว้หกสาม
เออ
ตัวกันหกสามกันอยู่กันหกสามมาหนักมาหนักเก้าสาม
ก็ได้ยินน้ำโยตัวนี้ก็บ่มันก็บ่เข้าเนาะบัดตัวเข้าบัดบ่เว้าสู่ฟัง
พยาบาลหาซื้อเลขเก้าสองคักจะดีพะนะ
เออเขาเขาว่าติเลยเห็นไปซื้อเลยนี่
แต่เห็นยางมารอนี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> ว่าซื้อเลขเก้าสองไปแล้วว่า
โอ้ยเนาะ
หาซื้อเลขเก้าสองพะนะเอา
มันก็ซ้ำถือนี่น่ะไหม
เออฝันเท่านั้นแหละตัวใกล้
ตัวไก่มีเท่านั้น
อ่า
อืมว่ามันนั่นคันฟันมือสิออกติ
ไปฝันแตะลายมือดิ
แม่แต่บัดนี้คือบอกสู่ฟังว่าคันว่านั้นได้ได้ถือดิ
ว่ามันสิบ่แม่นเนี่ย
ก็สิ ก็สิกลับให้แล้วก็สิอันกันให้แล้วเนาะเลขเก้ากับเลขหกมันเป็นเลข
บ่เลขเก้าสองบ่กลับซ้ำนี่ซื้อเก้าสองตรงๆเลยบ่กลับ
กลับหลังเนาะ ได้ซื้อเยอะบ่
ได้ซื้ออยู่
เออเออเออ
อยู่ในครัว้
โอ ยเสียดายเสียดาย เอาไหมเนาะตามต่อเนาะ
เออ
ตามต่อไป
พิซซ่า
เออ
เอิ้นมันใหญ่แล้ว
เธอยายถือว่าไม่จ่ายเงินเลขติ
บ่ซื้อ
โอ้ยยอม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 
ไปเอิ้นมันใหญ่มาเร็ว
อืม
เอิ้นกันน่ะ
คนฝันแม่นฝันมันฝันได้บัดบ่บอกกัน
เร็วๆมา
แต่ก็เลยเสียนได้ กันแม่น ได้เงินนำนี่แม่นได้เงินดีว่า เพราะว่ามันก็มีตัวเดียวนึงเนาะเลขเก้าสองแหม กันตีลังกาลงไปมันก็เป็น ตัวกัน หกสอง ก็มีเท่านั้นนั่นเถอะอืม
ยากเลยบ่ได้เลาะบ้านไปแต่เช้า
อืม
จ้ะจ้ะเดี๋ยวให้อันไปซื้อมาเอา
กันแม่คันเคลื่อนงวดที่ออกมันก็บ่ได้ถามกันเอ๊ะมันก็นี่ออกหลายมือแล้วเนาะอ่าที่บอกกัน เอาเอาอย่างตามต่อเนาะตามต่องวดหลัง ไปย้ายเป็นได
โอ้ยเขาใหญ่บ่ได้หยังดอก
เออ เอาเอาเอางวดหน้าเอางวดหน้า ตามต่อกันไหม มัน ที่ได้มันก็ต้องฝันอีกละ คิดว่าแล้วว่าเจ้าดาวนี่เคยฝันคิว มาหาอยู่บ่เห็นไหม
ไปว่านหาซื้อเลขเก้าสองมาแล้ว
คุณ คุณไหม มันก็ซ้ำนั่นตัวเนาะซ้ำได้ไหม
ว่าได้กันหกสองแล้วซื้อได้หกสาม
กันกันหกสองก็ได้เนาะเอาเอาตามต่อตามต่อ เมื่อรุ่น บอกกันเด้อโอ้ยมาหาบ่เห็นเว้ยกันมาเหียหาเห็นก็เลยสิได้เงินนำเออ อืม อ่ะ นี่ล่ะพอดาวแล้วก็ฝันได้ เก้าสอง ผัดบ่เว้าสู่ฟัง มาหากะบ่เห็นอยู่เฮียน ก็เลยบ่ได้แต่มันก็ว่า เลขเก้าสองก็ที่ว่าตีลังกาให้เป็นหกสองก็เลยสิได้ เออ ที่ว่าลีได้ยินอยู่บ่ เอ้ามันคือว่างได้กัน โอ้ย จังซี่ล่ะก็คาดสิบ่ได้เนาะ
บอกสู้ว่าพี่พินอย่าฟัง
โอ้ย
ถามพี่พินนะจ้า
เออ <laughs> บาดผมมาหาตั้งเจตนาว่าสิมาถามมันบ่เห็นว่านี่แหม
ถามพี่พินเบิ่งได้ว่าบ่เสีย
เออ
บอกสู้ลี่ฟังอย่าเว้า
โอ้ย มันซื้อว่าล่ะคิดว่า
จักนี้
แต่ว่าไอ้พินก็วางได้ดิบางมานั่นก็ว่าค่อยถือเลขดิพ่อใหญ่มันก็บ่ว่าเนาะ เออ โอ้ย เอาเอาบ่เป็นหยังบ่หยังเอางวดรุ่น ตามต่อกันต่อไป งวดนี้บ่ได้ก็เป็นงวดหน้า เอาก็มีเท่านี้ล่ะ พอของพ่อดาวแล้วก็ ฝันว่าพ่อยวันไปหาซื้อเลขเก้าสองมานะ ก็มาหาเรียกเจตนามาหามาถามผมไปอยู่เฮียน ก็เลยบ่ได้ถามกัน ก็ได้ถามกันก็เลยที่ได้เป็น เป็นโชคลาภอยู่มันก็มีเท่านั้นเนาะเก้าสอง เลขเก้าก็เลขหกกับตีลังกาแล้วมันเป็นหกสอง มันก็เข้าบนตรงๆเนาะโอ้ยเสียดายเสียดาย อ่ะว่าไปยัง ตามต่อตามก็งวดต่อไป ถ้าก็ว่าแพงก่อนถามเห็นกันก็เลยสิได้อืม อ่ะ อืม ของทุกท้ายก็ว่าอันไอ้นนทิยามันสิมาอยู่ก็บ่เห็นมาติ เออ ก็คล้องอยู่ดิ ไม่เห็นเราคิดว่ามันนนทิยาสิเห็น แต่ว่าสิเขาสิส่งให้อยู่นั่นนะ แล้วก็เลยสิได้เงิน อ่ะก็ว่ายังตามต่อกันงวดต่อไป อ๋อก็มีเท่านี้นะครับของพ่อดาวแล้วก็มีเท่านี้ ตามต่อกันต่อไป หวังว่าคงสิได้อีกงวดต่อไป